สวัสดีครับผมสิงห์ปั่นออนทัวร์นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมเองก็นะฮะก็จะพาทุกๆท่านนะครับ มาเที่ยวยัง แถบดอยภูชีฟ้านะครับ ผาตั้งภูชี้ดาวชี้เดือนอะไรนะครับ <laughs> มีมีเยอะแยะเลยนะครับ ก็การเดินทางวันนี้นะฮะผมไม่ได้ปั่นจักรยานนะฮะไม่ได้ใช้มอไซค์นะครับ แต่ก็จะเป็นการใช้รถยนต์แทนนะครับผม นะ นะครับก็จะเป็นรถยนต์เก่าของผมเองนะครับ เดินทางด้วยรถยนต์ก็อาจจะสะดวกสบายหน่อย นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ระหว่าง ตอนนี้ผมอยู่ระหว่างทางอของการเดินทางนะครับ ไปยังภูชีฟ้านะครับ นี่จะเป็นไร่ข้าวโพดของชาวบ้านเห็นไหมข้างล่าง นะฮะ ผมขึ้นมาทาง น้ำตกภูซางนะครับ ผมขึ้นมาทางน้ำตกภูซางนะครับเข้าเทิง นะเข้าเทิงขึ้นน้ำตกภูซางนะครับ ทางเส้นนี้ เดินทางครับเดินทางเดินทางกันต่อ อากาศเย็นครับลมพัดตอนนี้ลมพัดเย็นนะ ลมพัดเย็นมากเลย นะฮะ มันอดใจไม่ไหวฮะต้องแวะตลอดเลยข้างทาง <laughs> แวะดูสักหน่อยนะฮะ ได้เราเดินทางกันต่อนะครับ <laughs> แวะสักหน่อยก็ยังดีเนาะ ก็ ระหว่างทางนะครับก่อนที่จะ ไปภูชีฟ้านะฮะก็จะเป็น จะมีป้ายเขียนบอกทางขึ้นภูชมดาวนะผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าภูชมดาวเป็นยังไงนะครับ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปแวะดู ภูชมดาวกันก่อนนะครับ <laughs> อ่าเป็นลิ้นจี่หมดเลยนะครับ เป็นสวนลิ้นจี่ อ่ะพอเลยสวนลิ้นจี่มาก็จะเป็น อ่า กาแฟ ไม่จะขึ้นไม่ได้ล่ะผมโฟวินนะแหม เรื่องฝุ่นนี่ชอบอยู่แล้ว นะ เออลืมใส่เกียร์ ลืมใส่ขับเคลื่อนสี่ล้อ ทางขึ้นภูชมดาวครับ เอางานอย่างนี้แหละถ่ายกันอย่างนี้แหละนะ ข้างหลังเลย ก็เป็นสวนกาแฟหมดเลยนะอันนี้เป็นสวนกาแฟ อากาศเย็นมากเลยครับตอนนี้ ไม่ใช่เย็นมากสิพูดผิดเย็นกำลังดีเลยคือเย็นอ่ะอากาศเย็นอ่ะเข้าใจไหมคำว่าอากาศเย็นเนี่ย <laughs> คือนะฮะ โอกาสที่เราจะขึ้นไปแล้ว เราจะได้เห็นอะไรไหมนี่โอกาสมันมีน้อยมากเลยนะครับ เพราะว่ารู้กันอยู่ว่าช่วงนี้มันเป็นหมอกควันนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองลุ้นกันนะครับว่ามันจะ ทำให้เราพอใจได้มากสักแค่ไหนนะครับแต่เราก็ต้องเตรียมใจไว้ก่อนแล้วเพราะว่า ช่วงนี้อากาศแบบนี้มัน แน่นอนมัน เป็นหมอกควันนะครับ บริเวณโดยรอบนะฮะ รถยนต์ไปต่อไม่ได้แล้วนะต้องเดินเท้าแล้วนะครับ นี่เมื่อกี้เราขึ้นมาทางนี้เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นทางนี้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะไปได้ไหมเดี๋ยว ว่ากันอีกที เอาทางนี้ก่อนนะ เราไปดูกันว่า มันจะเป็นยังไงบ้าง <coughs> อ่า ความสูงนะฮะของจุดนี้นะฮะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ก็จะเป็นอ่าเขตติดต่อ อ่าเขตชายแดนของประเทศลาวนะครับ ติดต่อกับประเทศลาว ครับ นี่ครับเขาก็จะเขียนว่า ลานชมดาวนะฮะ ไม่มีคำว่าภูนะครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
มาถ่ายหนังแล้วครับ
ไม่ครับมาถ่ายคลิปเฉยๆ <laughs> โอ้เล่นเอาหอบเหมือนกันนะครับขึ้นมาก็ ถ้ามาต้องมาช่วงหน้าหนาวนะครับเนาะ
ครับ
ครับ
ช่วงหน้าหนาวที่แล้วนี่นี่เขามาเนี่ยเขาอยู่ตำบลนะครับ
ฮะ
บนนะครับ
อ๋อนี่เดินเดินไปได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ พี่ฮะ พี่ครับพี่หันแพ้ตำบลนู่นครับ
ครับ
พูดครับ อยู่ตำบลนะครับ
อ๋ออ๋อพูดนะนะ
ครับ ครับ แพ้ตำบลครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
บ้านห่วงอยู่ฝั่งนู้นครับ
บ้านอย่างก็ครับ
บ้านบ้านหัว
บ้านหัวครับ
บ้านหวกนะครับเนาะ
พี่พี่มาตั้งไหนครับ
ไอมาตังน้ำตกภูช้างเนี่ยครับ
กันนั่นแล้วครับบ้านหัวครับ
อ๋อ
ตามสีม้าแต่อยู่ตั้งหลุมนี่นะครับ
<laughs> เนาะ
อันอันนี้ชมดาวนู้นผาหม่นครับ
ผาหม่น อ๋อนี่นี่ชมดาวนุ่นผาหม่นนะครับเดี๋ยวเราไปผาหม่น
ข้างล่างไปยังครับ
จกเราเออายกแล้ว <laughs> ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ลิเวอร์พูลนะครับนี่
เออลิเวอร์พูลเนาะ <laughs> ครับผม ลืมเนาะสิงห์ปันออนทัวร์นะ
ป๋าตามทัวร์นะครับ
ครับผม ลานชมดาว นะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ลองเดินไปสักหน่อยแล้วกันนะครับ ผาหม่นอะไรสักอย่าง อ๋อ เล่นเอาหอบเหมือนกันนะครับ ก็มองไม่เห็นอะไรเลย แต่อากาศก็ยัง มีลมเย็นโชยมาตลอด นะ ภูผาหม่นนะครับ เมื่อกี้คือ ภูชมดาว นี่คือภูผาหม่น โอ้โหว่ะ เสียดายอ่ะ โอ้ ถ้าเป็นหน้าหนาวมันจะสวยขนาดไหนเนี่ย นะ <laughs> สวยครับสวย อันนี้ขนาดหน้าร้อนนะเนี่ย ภูผาหม่อนหน้าร้อนนะฮะ โอ้ ไอ นี่คือถนนที่เรามากันเมื่อกี้ครับป่ะ นะครับ ไม่รู้ว่าคุณเห็นหรือเปล่านะ เสียดาย ลมเย็นฉุยฉุย ภูเขาทางฝั่งลาวผมเห็นลำไรลำไรนะฮะมันสลับซับซ้อนสวยมากเลยนะฮะ นู่นคือจุดที่เราไปเมื่อกี้นะครับ โอเค สดชื่นเต็มปอดนะฮะ อากาศโคตรดีเลย ขนาดหน้าร้อนนะเนี่ย อากาศ มันไม่ได้ร้อนอย่างที่คิดนะฮะมันยังมีลม เย็นๆนะ ภูผาหม่อนเย่ โอเคเราเดินทางกลับนะครับ อ่า ภูชมดาวภูผาหม่อน นะครับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีอะไรนะ ภูหลงถัง ภูชีฟ้า ภูชี้เดือนชี้ดาว ผาตั้งอีกโอ้นะ อาจจะตัดเป็นทริปสั้นๆไปนะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวผมเดินทางต่อนะครับ สวัสดีครับ